นี่บาสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC นะครับผม มาที่สถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่ง and ฟุกซิ่งซ่านะครับ พิกัดนะผมซอย มัณฑนานะครับผมหลังมหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะครับผม เข้ามาในซอยนะครับผมประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ปักหมุดปัก GPS ได้เลยนะผมร้านน้องฟูจิซิ่ง and ฟุกซิ่งซ่านะครับผมเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชมบรรยากาศ ด้านในร้านกันเลยนะผมไปกันเลยนะครับ นี่เรามา บุกหลังร้านนะผมนี่ สวัสดีเจ๊จุ๋มสวัสดีเฮียต่ายด้วยนะครับ วันนี้มาขออนุญาตมาอัปเดตให้ FC ได้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็แวะมาได้เลยนะครับ กับสถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่ง and ฟุกซิ่งซ่านะครับ
แกะเนื้อนะครับวันนี้
นี่เฮียต่ายแกะเองเลย
แกะกับทีมงานครับ
เยอะจัด อ๋อถ้าทำเป็นกล่องนี้กล่องละ3ใบแดงหมดเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ1 กิโลกว่าทั้งหมดเลย
นี่ครับ
สองใบแดงก็สอง
สองใบแดงก็มี
สองใบแดงก็มีครับ
ครับ
กับหนึ่งใบน้ำเงิน
เขียวใบเขียวใบน้ำเงิน
ใบน้ำเงิน ครับ
ก็จะมีแบบเนื้อกรอบนอกนุ่มในสุกพอดีทานสุกนิ่มมีทุกเนื้อ
มีลูกเนื้อมีทุกเนื้อเลย
ให้เลือกนะครับ เยอะมาก สวยครับ มีเพียบ
แต่ละสาขาเกือบตุยครับ
อ๋อเต็มคันรถเลย
เต็มคันรถทุกวัน
ครับ
กลับรถเปล่าทุกวัน
กลับรถเปล่าทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
สาขาลาดกระบังคนก็เยอะนะสาวๆตอนเย็นๆน่ะ
หนุ่มหล่อไงเขาว่าพ่อค้าหล่อ
หนุ่มหล่อ ลูกค้ายังจำไม่ได้พ่อค้าตัดผมใหม่บอกว่า ยิ้มเลยพ่อค้ายิ้มเลยอะ ว่าตัดผมต้องตัดผมแบบนี้ลูกค้าบอก <laughs> อยู่กันสองคนฝั่งนู้น สวยครับ มีแต่คนหล่อๆ ทั้งหล่อทั้งสวยครับ
ว้าว
เหลือฝั่งบางบ่อยังไม่ได้ไปเยือนเดี๋ยวต้องไปเยือนสักวัน
ยังไม่ได้ฟังบางบอ
โอ้ถ้าไปวันนี้พี่เอ้ยพี่จะเข้าถึงตัวเขาได้ไหม
ฟังบางบอ
แล้ว
เนาะ
แน่นทุกวัน
ลูกค้าแน่นทุกวัน
ใช่ครับ
แกะแพ็คสวยๆมาคัดเนื้ออีกทีหนึ่ง
ผึ้งนะบินไปบินมา
ครับนี่ ความหวานหวานฉ่ำแน่นอน
หวานจริงครับ พี่นิพนธ์ไม่ลอง
ได้ครับเดี๋ยวช่วงหลังๆครับ หวานหอม
ตอน
แต่ลูกค้าก็มาอีกแล้วนะ มาร้านนี้ดิ มีให้เลือกเยอะครับทุกเนื้อ
มีทุกเนื้อ
ทุกเนื้อทุกไซส์จะเอากับตจวก็ได้นะครับ
ส่งเนื้อล้วนได้ครับกรุงเทพ
เพจสถานี
ไม่ไอ
ไม่เพจ
อ๋อ
เฟซเลย
ไอหลักเฟ
เฟซส่วนตัว
ซส่วนตัว จะได้
มันจะได้ไว
ใช่
เฟซส่วนตัวเจ๊อะไรบอก FC ด้วย
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเจ๊ตอบ
เฟซ FC เฟซส่วนตัวชื่อเฟซมัชยาวลีพานทองเลย
นี่ครับ
นามสกุลพานทองนะคะเด่นมากเด่นมากเด่นที่นามสกุล
อืม ใช่
ไม่ค่อยมีใครเหมือนนะคะ
<laughs>
นามสกุล
บอก FC ด้วยชื่อเฟซชื่ออะไร
ทัก
ชื่อมัชยาวลีพานทองจ้า เฟซชื่อมัชยาวลีพานทอง
ส่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเนื้อล้วนนะครับ
ทั่วกรุงเทพครับเนื้อล้วน
โอ้
อยากได้เนื้อไหนก็สั่งมาได้ครับ
แล้วทางร้านก็
ว่าเฮียต่ายทำงานในสวนไม่ค่อยได้
ไม่ได้ค่อยมาตอบใช่ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ค่อยได้มาทำงานหน้าร้านเท่าไหร่
เฮียเป็นคนไปตัด ขึ้นรถเองเลยนะครับคัดเองทุกลูก
3 ทุ่มคืนนี้ก็เข้าอีกหก
ต้องเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ของเข้าอีกหนึ่งหกคันล้อคืนนี้
อ๋อ อ๋อของกำลังมาแต่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ครับมาถึง3 ทุ่มครับ
มาทุกวันมาทุกวันวันละหนึ่งหกคันล้อ
หกล้อ
วันละ1 6 ล้อทุกวันไม่เคยขาด
เดี๋ยวผมจะแปะ เบอร์โทรไว้ให้ FC ได้โทรสั่งนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
อุ้ย
สวยมาก
สวย
อ้วนๆเลย
เนื้อสวยมากครับ
โอ้
เนื้อลาดำสวยมากเลย
เนื้อเนียนนะ
จริงๆ
เจ้าลาดำลาใจเนื้อเนียนกิ๊บเลย
ทุเรียนเฮียต่ายนี่บอกก่อนนะครับคนที่เป็นเบาหวานห้ามนะครับ
ห้ามกิน
ห้ามนะครับ มันหวานจัด
กิน กินกินหลังจากหาหมอแล้วค่อยกินได้ใช่
ครับกินหลังจะ
ถ้ากินก่อนนะตรวจเจอแน่นอน
ตรวจเจอ
ถ้าไม่หวานนี่ผมยินดี
ของแซ่บ
เพิ่มให้อีกกินฟรีไปเลยครับอีก1
โอ้เลย
กิโล
สวยงามครับ
เนื้อสวยเปลือกบางครับ
สวยเปลือกบาง
ลาดำลาดำเจ้าลาดำ
อย่าง
อะ
เจ๊นี่แพ็คทุเรียนจนหน้ามุ่ย
มันไปของมันเองหน้ามันไปของมันเอง
ครับ ใช่
วันนี้แพ็คเนื้อทุเรียน
ต้อง
โอ้เกือบ500 โลมั้งวันนี้
ครับ
นี่ทั้งวันนั่นแต่เช้า
เนื้อกล่องฮะลูกค้าสั่งหมดครับ
ต้อง เพิ่มแคชเชียร์อีกสักหนึ่งคนครับ
อ่า
ใช่ครับ
ผู้ช่วย
ลูกค้าสั่งหมดเลย
สวยงาม แพ็คละ1 โล สวยๆทุกแพ็คทุกภู แกะใหม่แพ็คใหม่เลยนะครับ FC ที่จะมาถึงหน้าร้านนะก็สามารถปักหมุดปัก GPS มาได้เลยนะครับ ต้องปักชื่อว่าร้าน
สถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่าครับผม
นี่ หรือร้านน้องฟูจิซิ่งแอนด์ฟุกซิ่งซ่าก็ขึ้นนะครับเนี่ยปักนี้ก็ขึ้น
มาได้ใช่มา ใช่มีมันมีสองชื่อ
ผมลองปักดูแล้ว
มีสองชื่อ
ครับ
เป็นแมปเก่ากับแมปใหม่
ใช่ ก็ลองปักมาดูครับถึงหน้าร้านเลยแหละ
ถ้าไม่ขึ้นก็ Airport 17ก็ได้
อ๋อครับ
อยู่ ร้านทุเรียนอยู่ติดกับ Airport เลย
รับประกันเนื้อทุกลูกไม่หวาน
ครับ
ผมไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวครับผม
ไม่คิดตังค์
ถ้าทุเรียนไม่หวานไม่คิดตังค์เลยครับ รับประกันเนื้อทุกลูกครับ ให้ FC ได้มั่นใจได้ซื้อของกับ
จริง
ร้านฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะครับต้องไม่เสียตังค์ฟรีครับผม
ครับนี่
ทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้ามีค่าครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัว FC ทุกท่านด้วยนะครับผม
นี่ นี่ สวยงามครับ
ครับลูกเล็กๆภูเล็กๆครับ
เนื้อเนียนจิ๊บ เจ้าลาดำนี่สมชื่อความสวยงามจริงๆ ดูเนื้อโอ้โหครับ สวย
พี่นิพนธ์ชิมเลยเนี่ย
สวย test ก่อนอีกครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
หวานเจี๊ยบเช็คเลยเช็ครสชาติเลย
นี่ ต้องให้ QC เช็คอีกแล้ว
เช็ครสชาติเลย
เช็ครสชาติความหวานระดับไหนจาก
ความ
100% ครับผม ขอ
นี่ต้องผ่าน QC ก่อน เนื้อเหลืองอย่างเนียนเจ้าลาดำลาใจนะครับเนี่ย
ความหวานระดับ10ที่ให้กี่คะแนน
7
เต็ม10เลยครับเนี่ยหวาน เฮียต่ายกับเจ๊จุมบอกว่าถ้าใครเป็นโรคเบาหวานนี่
อย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกินนะครับผม
ไปหาหมอก่อน
ต้องไปตรวจก่อน ต้องไปหาหมอก่อนค่อยมากินครับ หวานจริง แซ่บจัด สวยเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมกำลังคิดฮอดอยู่เลย
ลูกค้าหน้าร้าน แอน
ใช่ยังสิ
ยังสวย เช็คผ่านมือทุกลูก กรีดให้ดูทุกลูกก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ สวย
มีปอกเยอะเนื้อหลายร้อยกิโลเลยครับ
เฮียต่ายปอกคนเดียวก็ 400-500 โลแล้วนะยังไม่ขนามือเลยนะครับนะ
เรื่องจริง
ใช่
เรื่องจริงครับพี่นิพนธ์
ครับ
ผมปอกคนเดียวอย่างน้อยๆวันหนึ่งอย่างต่ำสุดต้อง 600-700 ขึ้นไปครับผม
ครับใช่
คนเดียวนะครับผมรับมือได้ 600-700 โล
ดูที่เอาไป ขายหน้าร้านนะเอาไปเต็มกระบะเลยนะ
ใช่ครับผมอัดขึ้น
ไปคนเดียวด้วยนะครับ
ใช่ครับไปคนเดียว
สาขานี้สาขาคนเดียวด้วย
ได้กระบะไอ้ราคารามสอง
ประมาณขึ้นไปก็ประมาณเกือบเป็นตันนะครับ
ครับ
รามสองคนเดียว
ครับ
สาขาอื่นยังต้องมีลูกมือนะ
จังสองคนลูกมือ
ใช่
สาขาอื่น2 คนหมด
ครับ
ผมคนเดียวโดดๆผมรับมือได้ครับ จบลูกค้าได้ไวที่สุด
ครับ
ก็ปอกให้ลูกค้ามันกรีดหลังนะ แต่เราปอกใส่กล่องส่งลูกค้าเนี่ยเราจะผ่าหลังไม่ได้
ครับใช่ใช่มันจะ
มันก็จะช้ากว่ากันนิดนึง
ไม่สวยเท่าไหร่ ใช่อย่างเงี้ยสวยครับ
ครับ
เนียนจิ๊บเลย
ใครที่ชอบความหวานแบบสุดขีดมาได้เลยครับ
แวะมาเลย มีเติมทุกวันวันละ6ล้อ9ตัน10ตันทุกวัน
9ตัน 5 9 ตัน 5
9 ตัน5 ครับมันใส่เกินไม่ได้ครับผม
ครับ อ
9 ตัน 5 ได้เต็มที่9ตัน
๋อ
เต็มที่ 9ตัน5ถ้า
5
ครับ
ใส่เกินก็โดนปรับครับ
โดนตาล เอาตามระเบียบ
ครับตามระเบียบ
ของรถบรรทุกขนส่งดีกว่า
รถบรรทุกของประเทศไทย
ถ้าเป็น6ล้อ
ครับ
10ล้อก็เข้าซอยไม่ได้อีกแหละ <laughs> เอา6ล้อพอแล้ว แต่เติมทุกวันวันละ9ตัน5 9ตัน5
ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่ครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่า
ไม่มีเวลา
อือลือเลย
ใช่ครับไม่มีเวลา
จริง
จะนอนนิดๆหน่อยๆก็ดีแล้วครับ
ครับ
ได้นอนวันละ5 ชั่วโมง ทุกคน
ถึงหรือเปล่าเรา
ครับ
ใช่ไหมเด็กๆ
บางทีไม่ถึงด้วย
ไม่ถึง เที่ยงคืน
ใช่เที่ยงคืน
โมงตื่นครับ
แต่เด็กๆให้นอนแล้วไม่รู้มันจะนอนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกอะนะ
เล่นโทรศัพท์ก่อน
ใช่
ไม่ว่าใคร
เราจะได้หลับได้นอน
ใครเครียดครับ
บาดำเนื้อสวยมาก
สวยจริงครับ เนียน
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้ห่อเป็นคนมาสวย
มาได้เลยนะครับทุกคน
อืมหอมเลย
ลูกปิ้ง
มีเยอะนะครับช่วงค่ำๆปอกไว้รอเลยแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศตอนเย็น สถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนด์ซิ่งซ่านะครับผม สาขาหนึ่งเจ๊จุ๋มกับเฮียต่ายประจำอยู่นี่ที่นี่เลยนะครับเชิญมาอุดหนุนได้นะครับผม สั่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะแปะ เพจของเจ๊ไว้ให้นะผมแล้วก็พร้อมเบอร์โทรนะครับผมก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ ส่งเป็นเนื้อล้วนนะครับหรือจะเอาแบบเป็นลูกก็ได้นะครับ จะส่งระยะ ราคาคิดตามระบบนะครับ ตามระยะทางจริงนะครับทุกคน
ลูกค้าเอาดิบก่อนเหรอ
ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ
หรือเอาเป็นสุกไป
สวัสดีครับ
โอเคนะ